สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะมารวบรวมนักบินระดับ SSR นะครับ ที่น่าปั้นนะครับมาบอกเพื่อนๆกันนะ หลายๆคนตอนนี้นะครับ นักบินระดับ UR เนี่ยก็น่าจะดันเลเวลครบแล้วนะครับ ใครที่มี EXP เหลือนะอย่างของผมเนี่ยก็มีใบเหลืออยู่อีกประมาณ 2,300 นะครับ นี่ เห็นไหมอยู่อีกเพียบนะครับ สามารถปั้นได้นะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำตัวที่เราจะควรปั้นก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะ อ้างอิงจาก ในคลิปนะครับ แนวทางการผ่าน Eternal Road Expert นะ ที่ผมทำมา รู้สึกว่าจะทำไปประมาณ 25 คลิปได้ละมั้ง <laughs> เป็นเวอร์ชั่น หลาย ๆ เวอร์ชันของ EX1 รู้สึกจะมี 12 เวอร์ชันนะครับ แล้วก็จะมี EX2 3 4 5 แล้วก็รวม ๆ กันอยู่ในนั้นแหละนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ก็มีหลายตัวที่เอามาใช้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตจะใช้งานได้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารวบรวมกันนะ จะมีทั้งในส่วนของตัวระดับ SSR นะครับที่เป็นตัวฟรี แล้วก็ตัวระดับ SSR ที่เป็นตัวจากกาชานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนักบินสายแท้งก่อนเลยนะครับนักบินสายแท้งตัวฟรีนะครับ ที่ผมแนะนำว่าควรปั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียดายเพราะว่ามันเก่งแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือชาอัสนาเบิล GQ นะครับ แล้วก็โลกิวนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยก็กดเลเวล 90 ไปทั้ง 2 คนแล้วนะครับ ชาอัสนาเบิลแล้วก็โลกิวเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ แฝดกันนะ <laughs> มันคือแฝดกันในเรื่องของ skill นะครับ ก็คือตัวชา GQ นะครับ มันจะมี skill Force Guard แล้วก็ High Speed นะครับ Force Guard ก็คือลด damage ที่ได้รับลง อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายโล่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ High Speed คือเพิ่มช่องเดิน 1 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ช่วยแก้สถานการณ์บางช็อตได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ในส่วนของโลกิวนะครับ เห็นไหม skill คืออันเดียวกันเลยนะครับ มันคือแฝดกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้อยู่ฝั่ง Alternative ตัวนี้อยู่ฝั่ง UC นะครับ สามารถเอาไปใช้งานขับหุ่นไหนก็ได้นะ ปั้นไปรับรองว่าได้ใช้ทั้งคู่แน่นอน โลกิวเนี่ยจริงๆแล้วค่า defense จะสูงกว่าชานะนี่แต่ว่าค่าพลังอย่างอื่นนะครับ ในส่วนของ Awaken แล้วก็ Reaction ชาจะสูงกว่า เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โลกิวจะขับหุ่นได้แค่จังกิว แต่ว่าจริงๆจริงๆพอสถานการณ์ใช้งานจริงอ่ะ มันเอาไปขับได้หมดแหละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าลงใน arena เนี่ย มันเทียบพวกระดับ UR ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องนั่นหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าไอ้พวกอย่างโยนาบัตต้าหรือมิกามันเป็นตัวตู้กาชานะอัทลันอามูโลก็ยังถึกกว่านะครับ ในส่วนของตัวฟรีอื่นๆนะครับ ที่ถ้าเกิดมี EXP เหลือเนี่ย ก็สามารถกดได้นะครับ อย่าง ออติก้า GQ นะครับออติก้า GQ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Boost Range นะครับแต่อย่างน้อยควรจะกดเลเวลสัก 60 นะ อันนี้มันเอาไว้สำหรับแก้ไขสถานการณ์บางด่านนะครับ อย่างเช่นเวลาเราต้องการ ยิงนะครับ เราต้องการให้มีตัว support ใส่บอสอย่างเงี้ย บอสระยะปืน 4 ช่อง แล้วเราใช้หุ่น 5 ช่อง เอ้ยหุ่น 4 ช่องใช่ไหมตัวนี้ก็ boost range เข้าไปแล้วก็แปะ debuff ลด damage บอสอะไรก็ว่าไปหรือว่าจะ support นะครับ มันสามารถใช้แก้สถานการณ์แบบนั้นได้ นะครับ เนื่องด้วย stat มันสูงกว่าตัวระดับ SR นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าน่าปั้นแรกๆเนี่ยยุคที่ เกมมันมาใหม่ๆ ยังไม่มีตัวนี้แจกนะครับ เขาก็นิยมใช้ตัว ระดับ SR กัน แต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นระดับ SSR stat จะสวยกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ผมก็ ปั้นไปแล้วเหมือนกันนะ แต่จริงๆคือแทบไม่ได้ใช้แหละนะครับ คือมันก็มีในส่วนของ Force Guard นะ เพียงแต่ว่าของผมเนี่ยมันมีตัวโล่เยอะนะครับ เนี่ยดูใน ID ผมดิ <laughs> ตัวนักบินโล่คือเยอะมาก ผมปั้นมาแบบล้นๆเลยเพราะว่าอยากลองใช้หลาย ๆ แบบนะ ครับ ตัวนี้ก็ ตัวเนี้ยถ้าปั้นก็คือคนที่ไม่มีตัวโล่ Force Guard ตัวอื่นๆนะครับ ค่อยมาปั้นนะ ส่วนตัวฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเคลลี่นะครับ เคลลี่จะเป็นตัวโล่ที่มีหลบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ในสถานการณ์อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ต้องการเข้าไปยิงบอสเพื่อให้ โดน debuff นะครับแล้วก็เน้นเรื่องการหลบ นะแล้วหรือว่าจะให้ตัวอื่นช่วย support มันจะคล้ายๆกับตัวออติก้า GQ นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเน้นเรื่องการยิงให้อยู่นอกระยะบอส อันนี้คือเข้าไปในระยะบอสนะครับ จะต่างกันตรงนั้น นะ แต่ถ้าเกิดใครที่ มีตัวตู้กาชาอย่างโอเดลแล้วนะครับ โอเดลก็มีหลบร้อย เพราะฉะนั้นโอเดลจะเก่งกว่า นะครับ จริงๆไม่ต้องปั้นก็ได้ตัวฟรี แต่ว่าถ้าไม่มีโอเดลสามารถปั้นตัวนี้ได้นะครับ ปั้นมาแทนได้แล้วก็ในส่วนของตัว SSR ที่เหลือนะครับจริงๆมันมีอีกคนหนึ่งนะ ก็คือเลดเวลินนะครับ ที่มีหลบร้อย แล้วก็ มีอันนี้นะครับ คือเพิ่ม range มันเอามาเหมือนเป็น combo ของไอ้นี่เลย ตัว ออติก้า GQ กับเคลลี่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าคือตัวแก้สถานการณ์มันแค่ใช้ประมาณตัวเดียวต่อด่านเท่านั้นแหละนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับ พูดถึงตัวระดับ SSR นะครับ ตัวโล่ที่ เป็นตัวตู้กาชานะครับ แล้วก็น่าปั้นนะจริงๆเก่งนะ อย่างบีไซเพนนะครับบีไซเพนก็คือมี Force Guard แล้วก็เติมเลือดได้นะครับ ตัวนี้นะถือว่าดีเลย ผมว่าพอๆกับนี่เลยแหละ พอๆกับอามูโล หรือว่าไอ้นี่เลย อัตลันนะครับ เผลอๆผมใช้บ่อยกว่าอีกนะ บางด่านในด่าน Eternal Road Expert นะครับที่เล่นๆมา รู้สึกว่าผมจะใช้ตัวนี้บ่อย บ่อยกว่าอามูโลแล้วก็อัตลันอีกนะครับ ตัวต่อมานะครับจริงๆแล้ว บีไซเพนมันก็จะมีตัวคล้ายๆกันอย่างลุงชินนะครับ แต่ลุงชินจะไม่มี Force Guard ลุงชินจะมีเติมเลือดแล้วก็มีเพิ่มช่องยิงนะครับ ตัวนี้จริงๆก็สามารถปั้นได้นะ ถ้าเกิดใครมีตัวนี้ ดีกว่าออติก้า GQ อีกนะ เพราะว่าออติก้ามันเป็นเติม Energy นะครับ อันนี้เป็นเติมเลือด นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ดากันดาการันนะครับ ดากันดาการันจริงก็ดีนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไป skill มันจะไปเหมือนกับไอ้นี่ ชาอาสนาเบิลแล้วก็โลกิวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องไปปั้น 2 ตัวนี้ หรือถ้าปั้น 2 ตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องปั้นตัวนี้นะครับอีกคนนึง คาไดชูนะครับ คาไดชูเป็นตัวมีเติมเลือดนะ แต่ว่า มันจะไม่มี Force Guard นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นักบินเติมเลือดนะ เอามาแทนอัตลันซาร่าใช่ไหม ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้สไตล์นี้นะ ก็เลยไม่ปั้นนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของนักบินสายโจมนะครับ เอาจริงๆนักบินสายโจมเนี่ย ส่วนใหญ่นะที่ผมใช้นะครับที่เป็นตัวระดับ SSR ก็จะมี น้องมาซูนะครับ เนื่องจากมันมี skill หลบร้อยนะครับ แล้วก็ผมปั้นจิกควักปลด SP 100ด้วยนะครับ ใช้งานบ่อยมากตัวนี้คือแบบ ถ้าจะหยิบมาใช้ตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่แรกแล้วนะก็จะมี skill burst damage แล้วก็หลบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปั้นได้เลยนะ เอาไปเล่นหลายด่านได้นะครับ เวลาขับหุ่นอื่นนะ เปิดหลบร้อย เปิด Force Guard นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ ตัวต่อมานะครับที่ควรจะปั้นก็คือตัวกิจกรรมล่าสุดอย่างโครากินะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีเร่ง morale point นะครับ แล้วก็ burst damage ได้ นะครับ สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดี เทียบกับตัว SSR ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็มีค่าเรนค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วมันขับหุ่นได้แบบค่อนข้างหลากหลายด้วยนะครับ EFSF คือไปขับได้หมดนะครับ ขับหุ่น SSR ดีๆได้หลายตัว นะ ตัวนี้ก็ถือว่าปั้นไปคุ้มได้ใช้นะครับ แล้วก็รอนโดจีน่านะครับรอนโดจีน่าตัวนี้เอามาขับตัวเดียวเลยก็คือเจ้ากันดั้ม อาสเลโกเฟมอามาสุนะครับ ตัวนี้ผมถือว่ามันใช้ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นทำเวอร์ชันหนึ่งของ Eternal Road Expert 5 นะครับ รู้สึกว่าจะมีหรือ Expert จริงๆ Expert 3 ก็ได้ใช้ นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้อยู่เช่นกันนะครับ เอามาแทนคนขับระดับ UR ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครมีคนขับ UR เยอะอยู่แล้วจริงๆ ไม่ต้องปั้นก็ได้นะ แต่ของผมเนี่ยมันปั้นเต็มมาหมดแล้วนะครับ มันเหลือแล้วก็เลยมากดเล่นนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ พูดตามตรงนะว่าเนียนน่ะเนียนจริงๆถือว่าถ้าเกิดมัน critical ติดนะครับ damage มันดีมากเพียงแต่ว่า มันจะค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ บางครั้งมันไม่ติด แล้ว damage มันไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงกับที่เราต้องการมันขาดอะไรแบบนี้ก็คือทำให้แผนเราเสียไปเลยนะครับ ก็เลย พอจริงๆผมปั้นตัวนี้มาแล้วมันใช้งานไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะก็เลยคิดว่า จริงๆไม่ได้ใช้นะถือว่าปั้นฟรีแต่เก่งนะครับตัวนี้ก็เก่งเช่นกัน ส่วนชิโกะนะครับชิโกะผมไม่ได้ปั้นมาเพื่อใช้นะ คือเอามาเล่นเป็นแบบมีมเฉยๆนะครับก็เลยกดไว้แค่60นะแต่จริงๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตีประชิดนะครับที่ เล่นได้เหมือนกันนะมีเพิ่ม damage นะครับเพียงแต่ว่าผมอะไปใช้ตัว ยูซุริฮะมากกว่านะน้องมาซูมากกว่า นะครับ ส่วนตัวอื่นที่มาจากตู้กาชานะครับตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะกดนี่นะ เดเมียสนะครับเดเมียสโซเมีย นี่เพราะว่ามีหลบร้อยนะครับก็กะว่าจะปั้นต่อแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเดฟสเตเลียนนะครับเดฟสเตเลียนผมก็อยากกดต่อเพียงแต่ว่าติดมันอยู่นิดเดียวตรงที่มันเป็นไอ้นี่ไง skill มันเป็น boost critical ผมไม่ค่อยชอบสาย critical เพราะว่า มันมีความเสี่ยงอย่างที่บอกไปเหมือนตอนใช้เนียงอะนะครับมันก็จะแกว่งๆนิดนึงนะ แล้วก็จริงๆถ้าเกิดใครต้องการตัวที่เป็นตีประชิดเนี่ย ผมมองว่าตัวอย่างเอ็ดเวิร์ด นะครับ ดูดีกว่า เนียงหรือว่าชิโกะอีกนะ นะครับ ดูดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัว SSR นะครับที่เป็นสายตีนะที่ผมปั้นมานะครับหลักๆแล้วเนี่ย เอาจริงๆนะผมใช้อยู่แค่ น้องมาซูนะครับโครากิรอนโดจีน่าส่วนตัวที่เหลือเนี่ย คือ EXP เหลือค่อยมากดนะครับแล้วค่อยเอาไปลองเล่นนะเท่าที่ผมลองมาตัวอื่นมันยังแบบแทนพวกตัวระดับ UR ไม่ได้นะไม่ไหวนะครับ จริงๆนะค่อนข้างยากจะมีแค่3ตัวนี้ให้เนี้ยอีกคนนึงแต่ว่าเนี้ยงจะมีความเสี่ยงอย่างที่บอกเรื่องค่า critical นะครับมันจะแกว่งๆนิดนึง <laughs> บางทีมันเล่นแล้วแบบไม่ได้ แล้วแผนมันพลาดเงี้ยโอ้โหการเริ่มทางกระดาษมันก็จะดูหัวเสียนิดนึงเหมือนกัน <laughs> สำหรับเนียงนะครับตัวอื่นนะครับทีนี้จะมาดูที่ตัวสาย support บ้างนะครับระดับ SSR นะครับแน่นอนตัวแรกที่ควรจะปั้นเลยก็คือชูจินะครับเอาไว้ขับเรกันดั้มนะครับแล้วก็จริงๆเอาไปขับหุ่นอื่นได้อีกนะครับ จะบอกเลยว่า นักบินระดับ SSR นะครับที่เป็น support เอาตรงๆก็คือมันไม่สามารถแทนตัวระดับ UR ได้เลยมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวระดับ UR มันช่วยยิงได้2ครั้งแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปขับหุ่นอื่นได้ไอตัวอย่างชูจิแม้ว่าจะช่วยยิงได้2ครั้งแต่ว่าบังคับขับเรกันดั้มเท่านั้นนะครับ ตัวที่เหลือนะครับที่ปั้นมาใช้งานได้เลยนะครับก็คือตัวฟรีอย่าง ไกอา GQ นะครับไกอานี่ก็คือมี เพิ่มช่องเดินนะครับเอาไว้แก้สถานการณ์ได้อย่างที่เคยบอกไปแล้วก็ค่า range อยู่ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ จะเอาไปขับพวกหุ่นซีออนได้นะครับ ได้หลายตัวนะครับหุ่นของซีออนได้ ตัวนี้ได้ใช้ แล้วก็ในส่วนของไกนะครับ ไกเนี่ย มันก็ skill เหมือนนี้เลยนะ เหมือนของไกอานะครับ เห็นไหม <laughs> คล้ายๆกันนะ ก็คือเด่นในเรื่องของการเพิ่มช่องเดินนะครับ อันนี้มีเติม Energy แต่รู้สึกว่าของตัวนี้ไกอาจะเป็นลด Energy ที่ใช้งานลงนะครับ มันก็คล้ายๆกันนะแล้วก็ตัวนี้ stat จะออกมาทางค่า Awake นะครับ ค่า Awake ส่วนเจ้าไกอามันจะเป็นค่า Range นะครับ แต่คือ damage มันไม่ได้ต่างกันมาก มันคือหลักๆเอาไว้ใช้ในการแปะ debuff อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถขับหุ่นที่เป็น ทหารรับจ้างได้ก็คือจริงๆแล้วก็คือขับตัวเดียวนั่นแหละก็คือบูเฟมนะครับ แต่มันก็สามารถเอาไปขับหุ่นตัวอื่นได้แม้จะไม่ได้ buff เพิ่มนะครับ สองตัวนี้ก็ปั้นได้เลย ทีนี้ในส่วนของตัวที่มาจาก ตู้กาชานะที่ผมปั้นไปนะครับ ผมปั้นเอมี่นะครับกับคากาลี่นะครับ แล้วก็คิดว่าจะปั้นอยู่แค่2ตัวจริงๆเฮนรี่บูนอ่ะผมใช้ช่วงต้นๆนะครับต้นเกม นะครับ แต่ว่า หลังๆไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับ ในส่วนของเอมี่ซิมบาวนะครับเอมี่ซิมบาวมันจะมี burst damage ได้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มช่องยิงตัวนี้ก็ สามารถเอามาประยุกต์เวลาทีมขาด damage หรือว่าอยากจะเพิ่มช่องยิงให้กับหุ่นบางตัว ก็ได้อยู่เอาไว้ใช้แก้สถานการณ์ใครมีตัวนี้ก็ปั้นได้เลยนะครับ ได้ใช้บ่อย คากาลี่นะครับคากาลี่จะมี burst damage ก็ช่วยได้เวลาขาด damage นะครับ ถือว่ารองลงมาจากตัวเมื่อกี้ แต่ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เก่งเหมือนกัน นะส่วนตัวอื่นๆนะครับ เอาจริงๆนะ <laughs> ตัวอื่นผมยังไม่ได้คิดว่าจะใช้ปั้นนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกตัวนักบิน สาย sup UR มันค่อนข้างดีกว่านะครับ ก็เลยปั้นแค่นี้นะครับ ตัวอื่นผมยังไม่ได้คิดจะปั้น แต่ก็จะมีพวกตัวระดับ SR บางคนที่ผมปั้นมาใช้งานนะครับ อย่างอามูโร่นะครับ ฮามาน จากภาคเซตาแล้วก็ฮามานจากภาคดับเบิลเซตานะครับโลลูก้านะเนี่ยพวกนี้ก็จะใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มี skill burst นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องยิง นะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้มันเอาไว้แก้สถานการณ์บางอย่างก็คือ damage ขาดเรา burst เพิ่ม หรือว่าเราต้องการเพิ่มระยะยิงเพื่อให้ออก จากบอสนะครับ ระยะของบอสเงี้ยเราก็ใช้ตัวเพิ่มระยะยิง ซึ่งมันใช้ประมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ พวกนี้ก็คือนักบินระดับ SR มีแถม SR บางคนติดมานิดนึงด้วย <laughs> นะครับ ที่ผมปั้นมาหลังจากที่ ผมปั้นนักบิน UR ครบหมดแล้วนะครับEXP เหลือเอามาลงพวกนี้ได้ ถือว่าใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะกดคากาลี่ต่อให้ครบ 90 ก่อนนะ แล้วค่อยมา ไล่ทำหรือไม่ก็ทำลงชิน 60 ก่อนเผื่อไว้ใช้เล่น นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ